ปั่นไปให้ถึงหลังพ่อ
น่าจะเป็นพัทยาเมืองที่ใครหลายคนมองว่าเป็นเมือง
อะเดี๋ยวก็
ว้าว
เซ็ก
เดี๋ยวถ้าดูแล้วอยากไปพัทยาอีกทำไงล่ะ
จริงๆก็มีมุมสวยๆแบบนี้เหมือนกัน
อ๋ออ๋อ
คนไหนพระเอก
มาสู่วะ
น่าจะมาสุ
แล้วพวกมึงขาดใจกันได้จริงๆเหรอวะ
หอมจัง
ไม่
หรือว่ามีสามคู่เหรอ
เออ
อันนี้คือในช่องสามเลยเหรอ
อุ้ย
มาโฮสเหรอ
ร้อยหนึ่ง
เออโหกลับบ้านยิ้มเลยอะเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
สองร้อยครับ
โอ้โ
เฮ้ย
เฮ้ย
ห
ไปใจลิเทเลยค่ะ
อุ้ย
เฮ้ยใครอะหน้าตาโดนใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
บางคนทำได้จริงเหรอ
อุ้ยแรงไปปะ
ทำไม่ได้หรอกแต่สองร้อย
ว้าย
เออ
ก็ไม่โอ้โห
เออ
อุ้ย
โอ้ยแล้วพาออกมาได้เลยเหรอคะ
เออแล้วเป็นอย่างนั้นได้เลยเหรอคะ
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
อ้าวเมาเหรอ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ผมไม่อยากกับใครง่ายนะเว้ย
กลัว
พ่อมกขวกเอาไปสักปาก
อุ้ยอย่า
โอ้ย
โอ้โห
ชี้หน้าแนทอะ
คือเหี้ย
เอา
อ๋อบอกว่า
เอา
เอ้า
มึงจะอ้วก
อ๋อ
ตา
ไอที่อยู่ไอนี่นี่
เอ้า
เอา
โอ้ย อุ้ย
เฮ้ยคนนี้น่ารักอะ
อันนี้น่ารัก
เฮ้ย
อ้าว
โอ้โห
อ้าว
เฮ้ยอันนี้แรงไปปะ
โอ้
อันนี้ก็ชี้หน้าแนทนะเมื่อกี้
อยากจะต้องตัวผม
เอ้า
อ๋อตี
ไม่นะอย่าบอกจูบมาตรงนี้เดี๋ยวคุณเหนื่อยนะ
คู่นี้ไม่น่านะ
เราจะชนอยู่แล้วจะมา
เอ้ย
ไม่ทันขาดคำเลยกู ไม่แล้วรถไกลมากนะมันลงตรงสลิง
ไม่แล้วอย่าถอดอีกนะ
มีอะไรเหรอคะ
จูจะเป็นบ้าอยู่แล้ว
พี่ว่าเขาน่าจะเป็นโรคกลัวการถูกสัมผัสมั้ง
แบบนี้พี่เขาก็เหมาะกับคนที่เขารับไม่ได้สิคะ
เฮ้ย
ฮะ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 
อ๋อกลัวการสัมผัสเหรออ๋อ
โอ้โห
อุ้ยแรงไปปะ
อุ้ย
โทษนะกลัวจริงปะ
อ๋อนี่กลัวนี่ไงกลัวกลัว
พี่ไม่สบายใจ
กลัว
พี่หยุดก็ได้นะ
ไปต่อครับพี่
อย่านะพี่
อุ้ย
อย่าหยุดเหรอ
อย่าหยุด
โอ้
อุ้ยเรื่องนี้แรงไปปะว้ายอีกแล้วใครโอ้โห
พี่แดนแอบดูเหรอ
โอ้โห
อย่าชี้หน้าแนทมาเนี่ย
คือชี้หน้าแนททุกอันทุกอันอะ
ทุกคัน
ไม่มีใครแย่ง
ดูแลตัวพี่เขาได้ด้วย เขาเป็นหมอนี่
หรือว่าเป็นเนื้อคู่มึงวะ
แต่ว่าเคยเห็นเขาอยู่ใน
ไอ้ยนี่เราไป
เออ
ทำไมพี่ถึงทำคลิปปั่นจักรยาน
อ๋อนาฬิกาลุงจิม
ตอนแรกพี่ก็ทำเพื่ออุบัติเหตุ
ตามรอยอยู่งั้นไอ้ปั่นขึ้นป้ายพัทยาทราย
แต่ตอนนี้ ไม่ใช่แค่นั้นละ
แต่ว่าตีหล่อเลย
น่ารักอะ
กูทำเพราะอยากโชว์
อุ้ย
นี่พี่แน่ใจจริงๆใช่ปะที่จะกลับไปเจอแม่แท้ๆของพี่
เฮ้ย
มึงบอกกูมาดิที่มึงจะไปหาแม่ของมึงอ่ะ ถ้าแม่เรารู้ว่ามึงหนีไปเนี่ยเขาจะเสียใจไหมมึงแช่เขาบ้าหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยนี่มันแม่นี่นี่
อืม
กูแค่อยากรู้ว่าพ่อแม่แท้ๆของมึงคือใครกูแค่หรอ
แม่นั่นอะ แม่น้องปุ้นอะ
เออเออ
กูไม่อยากจะรู้เหรอให้หยุด
ไม่ไม่ต้องไม่
พวกเราก็ไม่ใช่พี่น้องจริงๆอยู่แล้ว
เออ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 ใช่ใช่ใช่
แยกย้ายกันไปเลยก็ได้นะเว้ย
เอ้า
อ้าว
เอ้า
แม่ไม่ต้องร้องไห้นะ เดี๋ยวโซ่จะจัดการพวกพี่ๆเอง
เฮ้ยพี่ อะไรวะ ไหนบอกผมสำคัญไง ผมจำแน่นตายเลย พี่เอาคนอื่นมาทำแทนแล้วเหรอ
นี่นึกว่าบาร์โฮสแรงสุดนะ
คนเรา
เออ
แรงทุกคู่
จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนอะ นายช่วยจูบเรา
ออกมาเลย
เหมือนวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
อ๋อ
แดนนี่ดูแชมป์
เติร์ด
นาว
นาวา
นาวา
า
วินชนะวัฒนะโก
แล้วมึงจะให้กูทำไง กูต้องใช้หนี่ งั้นมึงเอาเงินกูไป
อุ้ย
แต่มึงต้องอยู่กับกู
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
ดินดิน
อุ้ยดินดินน่ารักอ่ะอ่ะปัก
อ่ะฝั่งดินดินเนาะ
พี่อย่ามายุ่ง
ใช่ใช่ปักดิน
นี่มันเรื่องของผม
โอดิน
แล้วน้องจะปล่อยชีวิตไปแบบนี้เหรอ พี่ไม่เข้าใจ
โคตรโคตรไบแอดอะ
ผมแค่ไม่อยากให้ใครรู้ความจริง
หืม
ว่าฮะ
อุ๊ยภาพสวยมาก
ใจเป็นสีเออ ภาพสวย
เออภาพสวยนะ
ก็แต่ถ่ายพัทยาทุกฉากเลย
ใช่
ลูกโซ่
ลูกโซ่
ไพลิน
แล้วเพลงเพลงดีนะเนี่ย
จริงนั่นคืออะไรไม่รู้ขาตั้งอุ้ยอ๋อ ลูกโซวาดปะ
มันจะลำบากไหม ถ้าพี่ต้องมาคบกับคนป่วยอย่างผม
น่าจะ feel good นะ
หรอ
แต่น่าจะดุ้งอ่ะ
เออไม่น่าจะไม่น่ากูดผสมไอ้นี่มั้ง
สายลม
ตี
นับ
นับ
นับหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ขอลองคบดูก่อนนะ
แต่นับหนึ่งหล่อนะ
อุ้ย
นับเมฆหล่อจริง
จริง
ว้าว
อุ้ย
วงการเลี้ยงแซ่บไปถึงพัทยาแล้ววะเขาเนี่ย
อันนี้ไม่ชี้หน้านะ
โอเค ต้องมาขึ้นทรายนี้อีกแล้ว ไม่ไปแล้วเหนื่อย
จริง เออเหนื่อยจริง
มันขับรถขึ้นมาจอดได้วันนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยขากลับอะเดินขึ้นบันได
เหี้ย
ปั่นไปให้ถึงรัก
ถึงไหน
เฮ้ย ใครรับมึงมาทำงานวะเนี่ย
ดินดิน
พวกกูเองอะ
โอดิน
แล้วเป็นไง อร่อยไหมครับ อร่อยดีอะ
สองคนนี้มี something wrong กันหรือเปล่า
เฮ้ย
สาววายเหรอ
สาว
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โหแรงไปปะดินดิน
โอ้ย
ไม่มี
แซบนัว อ๋อ กำกับเองเล่นเองเซอร์ไพรส์อยู่นะ
จริง
อันนี้ on air เวลาไหนอะช่องสามอะ
น่าจะห้าทุ่ม
เออ
มันมันอ๋อ
อ๋อ
อ๋อเออ
มันออกช่องสามอยู่
อ๋อดีแล้วแหละ
นึกว่าละครไอ้นี่ละครหลังข่าว
โห